มันเป็นประโยชน์มันแก้ไขปัญหาปากท้อง
ครับเพื่อนช่างเราก็มาต่อกัน
ไม่มีเลยนะ
อี พี ที่สองนะ
และทำไมต้องไปตั้งแง่กับสถาบัน
นี่นะครับ ผมก็ได้ทำการไปหาสายมาใส่แล้ว
ทำไมจะต้องไปตั้งแง่ ว่าเออกองทุนนี้
ไม่รู้ว่าสายของมันอยู่ไหน
ให้งบสื่อช่องนี้ชอบข่าวแบบนี้เหรอแบบไหนก็ไม่รู้
เปลี่ยนไฟแบตเรียบร้อยแล้วครับ
นะ อ๋อกองทุนนี้
ขาดแต่ลำโพงนะ
ให้เจ้านี้ได้สิบสี่ล้านสิบล้านห้าล้านเพราะอวยสถาบันเหรอนะจริงเท็จยังไงก็ไม่มีใครกระซิบ
ลำโพง ลำโพงยังไม่มี ลำโพงมาใส่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะมาลองเครื่องดูนะครับว่า
ครับแต่พูดไปแล้ว พูดไปแล้วใช่ไหมฮะ
แสงมันจะออกไหม
อะไรที่เกี่ยวกับสถาบันเนี่ยไอ้รักนกเนี่ยมันจะแบบยังไงมันจะแสบๆคันๆมันจะทุรนทุราย เหมือนอย่างที่ตัวเองเคย
อ๋อขึ้น เอ วี สองนะครับ
ย้อนกลับไปคุณผู้ชมฮะ
ขึ้น เอ วี สอง
ก่อนที่เธอคนนี้
ก็แสดงว่าเครื่อง
จะ สมัครสส
ไฟแบบเสียใช้งานได้แล้วนะครับ
โอ้โหนี่ฮะ ให้ดูเต็มๆนี่ เห็นไหมฮะ ทั้งป๋าเปรมนะทั้งใครต่อใครนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สถาบัน นะฮะสถาบันท่านผู้ชม
ผมได้ทำการ เอาสาย อาร์ ซี เอ มาเสียบแล้วนะครับ มันมีแค่สองเส้นนะครับ เหลืองกับขาว เดี๋ยวผมจะมาดูภาพ ภาพจะสวยไหม มันเป็น เอ วี สอง ต้องเสียบด้านหน้า ต้องเสียบด้านหน้า เอ วี สอง ภาพก็ดูดีครับ ใช้ได้ ภาพก็ดูดี ใช้ได้ขาดแต่เสียงนะ เพราะว่าลำโพงช่างคนก่อนก็เอาไปกินแล้ว ขาดแต่เสียง ดูช่องอื่น ใช้ได้ครับภาพ อืม โอเคเลยตัวเอียงเอียงอีกนิดนึงนะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องปรับยก มันเอียงอีกนิดนึงเห็นไหมเพื่อนๆเอียงนิด เอียงอยู่นิด ผมทำการปรับยกมัน ยกก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ คลายน็อตออกก่อน คลายน็อตตัวนี้ออกนิดนึง ก็มาประมาณแบบนี้นี่ ให้ทำไมมันเอียงได้ไง เนี่ยครับ ขาดแต่เสียงนะ ขาดแต่เสียง เสียงไม่มี ผมต้องไปหายกมาใส่ไปหาลำโพงมาใส่กัน เพื่อนๆ เดี๋ยว stop คลิปแป๊บเดียว
อืม ลองดูไหมล่ะ
ใส่ลำโพงแล้วนะครับ
ชะ
เสียงดังฟังชัด
ชะ
ภาพสวยอยู่
พี่รอไม่เข้าใจฉัน ฉันขี้เกียจคุยกับพี่รอแล้ว
เรานะคะคือพอเราเป็นเจ้าของโรงงานแล้ว อะไร เราก็แบบว่ามีความรู้สึกว่าเราอยากจะแบบ
ต้องการันตี
การันตีทุกอย่างนะคะ
ภาพ
ก็แบบว่าไปดูตามโรงงานนะคะ แล้วมั่นใจนะคะ โรงงานของเราได้รับมาตรฐานนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
โอเคนะครับเพื่อนๆ เอฟซีทุกคน
แบบว่าเราคัดสรรมาอย่างดีนะคะ Easy Easy นะคะของเราสะดวกรวดเร็วปลอดภัยติดทนนานและก็บำรุงเส้นผมและที่สำคัญนะคะ
ครับ ยี่ห้อนี้
ไม่มีสารสกัดหรือแอมโมเนียใดๆค่ะ วันนี้นะคะพี่แจมอบโปรโมชั่นนะคะให้สุดๆเลย
ครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะ เหลือเพียงสามสิบสายเท่านั้นนะคะ
ใส่ลำโพงเข้าไปแล้ว เปลี่ยนไฟแบตตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยไฟแบตตัวเนี้ย
กับโปรโมชั่นที่เรียกได้ว่านะคะ คือแบบว่าขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะคะ
ตัวเนี้ย ของเดิมมันเขา
ก็คือ สองกล่องแถมฟรีอีก
ครอบแบบนี้เลยครับ
สอง กล่องนะคะ รวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ ซองเหลือ สามสิบ สายเท่านั้นนะคะ
ครอบแบบนี้เลยเอาซีเมนต์เหล็กครอบเลยนะครับ
เราแถมไดร์เป่าผมคละสีให้ด้วยนะคะ มูลค่าของทั้งสิ้นนะคะ
เดี๋ยวผมต้องทำความสะอาดตรงนี้หน่อยนะ
สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า
เนี่ยตรงเนี้ย
บาท แต่วันนี้นะคะพ่อพ่อแม่แม่ไม่ต้องจ่ายราคาเต็มนะคะ
มองมันจะเปียกๆเปียกๆเปียกๆนะครับ
จ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ต้องทำความสะอาดกันนะ
บาทเท่านั้น สนใจรีบโทรได้เลยค่ะศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสี่
โอเคครับเพื่อนๆ ขอเอาสายมิเตอร์นะครับ อย่าไปประมาทมัน ไฟช็อตเดี๋ยวเป็นหมัน <laughs> จิ้มออกก่อน นะมีไฟอยู่เห็นไหมเบี้ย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  สายมิเตอร์ด้านหนึ่งก็ลงลบนะครับลงจน tuner ก็ได้ เอาก่อนนะครับ ทำความสะอาดหน่อย ครับเปียกเปียกเปียก โอ้ย ใส่ลงไป พับลง ทีนี้เราก็จะมาเปิดลองดูนะครับ ยังจะเปียกๆเปียกๆอยู่
ที พี ไอ พี แอล
หายแล้วนะครับ
Lazada Shopee ตั้งหัวเสง Big C และร้าน
ทำความสะอาดตรง นี้
Modern Trade ชั้นนำ
สะดือหลอดภาพ หายแล้ว ความสะอาด โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงแค่นี้นะ
ข่าวลึก
ใครสนใจก็กดติดตามกด
ข่าวลับ ตัวละครลับในข่าวร้อน
subscribe ให้หน่อยนะครับกดติดตามด้วยจ้า
จะถูกเปิดแบบ uncensor ใครที่สนใจข่าวที่เป็นประเด็นเจาะลึก
เพื่อเราจะได้มี แรงบันดาลใจทำคลิปให้
insight
ตอนนี้เรามีอีกหนึ่งทางเลือกที่จะเสิร์ฟข่าวลับเสิร์ฟข่าวลึกข่าววงใน
เพื่อนเอฟ ซี เพื่อนช่างทุกคนได้ดูกันนะครับผมก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งหรอก ผมก็งูปลาปลาไปแค่นั้นแหละ
เราจึงมีข้อมูลนะครับที่เหลืออยู่
แต่ก็พอจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ
นะครับจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวที่จะ
ได้
เสิร์ฟถึงคุณผู้ชมนะครับ ข่าวลึก
นำแนวทางของผมไป
อบลับ คุณต้อง
ทำ
รู้ คุณต้องเห็น
งานของเพื่อนๆนะ
คุณต้องได้อ่าน
ช่างที่จบใหม่หรือว่าคนไหนที่เก่งอยู่แล้วก็
กับ ท็อปเอ็กซ์ พิเศษ สมัครสมาชิกวันนี้ถึงสามสิบเอ็ด
ผมก็
สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ยอมรับนะครับ ผมไม่เก่งหรอกครับช่างบ้านนอกก็อย่างนี้แหละ
แบบรายปี จาก หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ว่าเอาแค่เป็นแนวทางให้ช่างรุ่นใหม่ๆนะครับ
พิเศษในราคาเพียงหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
ใครเห็น
และแบบครึ่งปีราคาเก้าร้อยบาท
คลิปนี้แล้วก็กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปจ้าไปแล้วครับสวัสดีครับ
โดยเราจะส่งข่าวให้สมาชิกที่สมัครแล้ว ตั้งแต่ สิบสี่ สิงหาคมนี้เป็นต้นไป สมัครได้ที่โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่